สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pcx Touring Thailand นะครับ วันนี้เรามาเข้าหมายหมานแล้วนะฮะ ที่มองไกลๆ เห็นปลานิลนะฮะ ตัวใหญ่ๆหลายตัวเหมือนกันนะครับ วันนี้เหมือนน้ำจะน้อยนะฮะเหมือนเขาจะปิดน้ำ เห็นปลานิลตัวใหญ่ๆนะฮะ อยู่เนี่ยนะครับไกลๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ซุ่มยิงปลานิลระยะไกลนะฮะ โอ้ตรงนี้ก็ หน้าท่อก็มีตัวนะฮะ นี่ก็เห็นมีตัวออกมานะ มีนอนอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ หน้าท่อนี่ ก็นะครับ หน้าท่อนี่ตัวไม่ใหญ่มากนะ แต่ได้เห็นไกลๆตรงนี้ จะไซส์สวยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะซุ่มยิงกัน ระยะไกลๆหน่อยนะครับ ดีว่ามัน เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ โอ้โหเห็นตัว ไซส์สวยๆหลายตัวนะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ ปลาช่อนนะฮะ อยู่ตรงพุ่มไม้นี่นะ เดี๋ยวเราดูนี่นี่ออกมาแล้วนะฮะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่ลอยนะฮะ เราก็จะยิงแบบไม่ลอยนี่นะครับ โดนนะฮะลากสายแล้วครับ ไม่ลอยนะฮะตรงนี้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่โดนนะฮะปลามันนอนอยู่กับพื้นนะครับ ยิงเผื่อไปค่อนข้างเยอะ โอ้โห เข้าปากพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ ปลาไม่ลอยนะฮะ แต่ยิงเข้าปากได้ไงครับ งงเหมือนกันนะฮะตัวนี้ เนี่ยครับ เข้าปากทะลุออกเหงือกนะฮะ เปิดปลามันหันหลังอยู่นะ หรือไงจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ มาครับตัวแรก ว่าจะยิงปลานิลนะฮะ หมายแตกเลยโอ้ แต่ก็ยังเห็นปลานิลหลายตัวนะฮะ วันนี้เหมือนน้ำมันแห้งๆนะครับ เหมือนปลามันจะ ว่ายไปว่ายมาอยู่นะฮะ น่าจะมีโอกาสได้ยิงกัน หลายทีนะครับวันนี้ เหมือนน้ำแห้งนะฮะ คือน้ำ น้ำตรงนี้มันเป็นน้ำคลองแบบ มีประตูน้ำปิดเปิดนะครับ วันนี้น่าจะปิด ดูแล้วน่าจะปิดประตูน้ำนะฮะ ดูให้แห้งเห็นมีปลานิล ว่ายอยู่หลายตัวนะครับ ตัวสวยๆเลยนะฮะ อยู่ไกลๆนู่นเลยนะตอนนี้ คือเข้าใกล้มากก็ไม่ได้นะครับปลานิลเนี่ยมัน เป็นปลาที่ เซนส์มันแรงมากเลยนะฮะ ขยับเข้าใกล้หน่อยนี่วิ่งกัน อุตลุดเลยนะฮะ คราวนี้พออยู่ไกลมันก็จะติดเนี่ยครับ อยู่คาต้นนี้มันบัง มุมนี้มันจะยิงค่อนข้างยากหน่อย คือจะดักปลาหน้าท่อนี่ วันนี้ก็ น้ำหน้าท่อก็แห้ง แต่ถ้าดักก็คิดว่าได้ยิงอยู่นะครับ น่าจะมีปลาว่ายเข้าออกอยู่ แต่ว่าก็ เดี๋ยวเรา ลองเดินขึ้นตอนบนนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะว่าน้ำมันแห้งๆเพื่อจะเห็นตัว ปลานะครับ เดี๋ยวไปลองเดินสำรวจกันดูนะครับ นี่นะฮะ ช่องที่เราเคยยิงปลาช่อนนะฮะ เมื่อกี้เห็นมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มาเลาะอยู่ ถ้าดักก็น่าจะได้ยิงนะช่วงนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะลองดักดู ช่วงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวว่ายอยู่เลยนะฮะ โอ้ อยู่นะครับ โอ้ โอ้อยู่เรียบร้อยนะครับ ปลาขึ้นก่อนนะฮะหงายเลยนะฮะ เดี๋ยวในกล้อง เห็นอยู่นะฮะเดี๋ยวขอปลาขึ้นก่อนนะครับตัวนี้นิ่งไปเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เข้าหัวนิ่งไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ สองแต้มแล้วนะฮะปลาก็จะเป็นไซส์ไล่ๆกันหมดนะครับ ปลาตรงหน้าบ้านนี่นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าไซส์ประมาณสัก สองขีดนะครับจะเยอะหน่อย จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ลองเฝ้ากันอีกสักพักนะครับ กี้เดินไปถึงหน้าท่อได้ยิงเลยนะฮะตัวนี้ ถือว่า ก็ยังหมานอยู่นะครับท่อตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราเดิน ดูอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ดูลักษณะเหมือนเขาเริ่ม ปล่อยน้ำทิ้งลงมาแล้วนะครับ เมื่อกี้น้ำมันยังดูใสๆนะฮะตอนนี้มันดูน้ำ สีมันขุ่นขึ้นนะครับแล้วก็ เหมือนน้ำจะเยอะขึ้นมานะครับ ตอนแรกมองไกลๆตรงนู้นยังเห็น พื้นนะฮะตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะฮะ ก็ดูแล้วน่าจะ ก็คงจะได้ยิงแค่ สองตัวนี้นะฮะ ก็ดูแล้วปลามันมองไม่ค่อยเห็น เมื่อกี้เห็นเงาเหมือนเงาแวบๆตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นปลานิลนะฮะอยู่หน้าท่อ แต่แบบมันก็ ขุ่นแล้วนะฮะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวน่าจะต้องรอ รอให้เขา ปล่อยปิดไอ้น้ำทิ้งนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจ้องยิงใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็คง ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูปลา เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ เล็กกว่า ที่เราได้นะฮะ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าได้สองตัวนะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับที่ออกยิงเราได้ปลาช่อนคู่นะฮะ ปกติจะยิงได้แค่ทีละตัวนะครับ อันนี้ถือว่าหมานะฮะ ยิงได้คู่เลยนะฮะ ก็ได้สมทบทุนครับ เพราะว่าชุดเก่าก็ยังไม่ได้ทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนถึงตอนนี้ อืม ก็เดี๋ยวเราคงจะเอาไป ประกอบอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ แต่ถ้าได้เพิ่มอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวแบ่งทำต้มยำกับทำ อ่า แกงส้มนะฮะสองอย่าง ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ